สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์วันนี้นะคะท่าก็ ใช้พื้นที่อยู่แค่นี้แหละค่ะคุณในแค่ลำตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาอ้างว่าอู้เราไม่มีพื้นที่เราต้องไปเล่นที่นู่นนี่นั่นรถติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีเสียเงินค่าฟิตเนสไม่ต้องเลยค่ะพื้นที่แค่ลำตัวเรานะคะคุณต้องมีค่ะที่บ้านวันนี้เนี่ยจะเป็นท่าออกกำลังกายโดยคุณจะได้หน้าท้องปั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 งนี่หมดเลยส่วนบนส่วนกลางส่วนล่างนะคะพร้อมแล้วนะคะคุณเตรียมนะคะ เตรียมตัวในท่าแพลงค่ะดึงศอกวางนะคะอย่างนี้ปึ้งขาค่ะตึงนี้ไว้ค่ะคุณทำศอกเออศอกกลางเท่ากับลำตัวเรานะคะขาตรงนะคะคุณเกร็งท้องไว้นะคะไม่อย่างนี้ลงไปนะคะคุณเอาขึ้นมาค่ะพร้อมแล้วนะคะเราจะยกสะโพกขึ้นพร้อมเกร็งหน้าท้องค่ะ นี่ แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ลง